เคี้ยวภาพกระดาษและยัดปากเหรอ พวกนั้นไม่ฟาร์มกันแล้วมั้งเนี่ย ข้างหน้าเว้ยข้างหน้ามีโรงพยาบาล มีโรงพยาบาลมีโรงพยาบาลมี อยู่ข้างล่างกันเต็มเลยเว้ย
คนมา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 
คนละนัดพอ น้องๆ
มาเดียวเข้าหัวเหมือนกันฮะ
ของเยอะแน่ๆหมาน ว้ายของได้เยอะ โอ้ยฟาร์มรวยเลยฟาร์มรวยเลย
ใช่เยอะแยะเลยครับ
ฟาร์มรวยเลย ซอมบี้เต็มเลยอ่ะแถวเนี้ย เฮ้ย คนต่อยข้างบนสะพาน คนตายกันอีกปรือ โอ้โหเจ๊
ฮัลโหลใครน่ะ
ว่าไง
เอา
เป็นฮีโร่ ฮีโร่ไหมฮีโร่ไหม
โอ้ย ไม่รู้สิฮีโร่ฮีโร่ได้คาบโจทย์หรือเปล่าเจ๊ไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้ยของเยอะซะด้วยแต่ละคน แต่ละคนของเยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผีมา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  โอ้ยเฮียเป็นคนยิง เชื่อผีเยอะ โอ้ยโดนขา โอ้ย เจอไม่น่าอุ้มมาเลย ปล่อยไปแล้วกันถือว่าโชคดีไป โอ้ย ซีดซีแห้ง ซีดองเยอะจัดสิบกว่าตัวได้ โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย มียาไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โหไอ้สัตว์ เอาจริง อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเหี้ยได้ไงเนี่ย สัตว์เอ้ย ตั้งสะไอ้เหี้ยมันกระโดดมา เฮ้ยเอาจริงอะเอาจริงดิเอาจริงดิโอ้โหตกใจหมด แดกให้หมด แดกให้หมด เชี่ยปั๊มยาไม่ได้ด้วยฮิวตัวเองได้ปะวะ ผมอยากได้ตัวเก็บของสักคนหนึ่งอ้อมไปยิงตัวตรงนั้น ไม่ค่อยมีอะไร นิดหน่อยนิดหน่อย แต่ตอนนี้เจ็บนิ้วก้อยมากครับ จริงๆเจ็บนิ้วก้อยจัดเลย ยกล่าง โอ้ยเฮ้ย สารผีเยอะเหลือเกิน กูแหละชอบเลยเฮีย อุ๊ยโอ้โห อย่าต่อยฉัน อย่าต่อยฉันเลย อย่าต่อยฉัน ผีเร็ว อย่ามาหาฉัน ไอ้ผีเร็วอย่ามาหาฉัน อย่ามาหาฉันเลย อยากได้ยาจังเลยอ่ะอยากได้เจอยศสามคนนึงอ่ะไอ้เหี้ยถ้าเจอยศสามคนนึงนี่แม่งฮิวเต็มผมนี่ สัตว์เอ้ยกูจะหาคนยังไงวะ อืมตีอยู่ตีหัวซอมบี้อยู่ ป๊ก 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 อ๋อยศหนึ่งก็ฮิวได้เหรอ สัตว์ไม่บอก แล้วจะเจอใครบ้างเนี่ยที่สามารถรักษาเราได้ณตอนซี เราต้องถอยไปตั้งหลักอีกแล้วใช่ไหมนี่ ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว ฉันมาจากตรงนี้แล้วนะจ๊ะ ปก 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 เฮ้ยผีเว้น ไปแล้วจ้า พักก่อนแม่บอกให้เธอพักก่อน พักก่อนแม่บอกให้เธอพักก่อน แต่ร้อนในมันเจ็บครับ มันทรมานมาก มันทรมานมากเลยนี่ มันเจ็บจี๊ดยันข้างใน เจ็บชิบหาย ไอ้เหี้ยหมู่บ้านกูฟาร์มไหมเนี่ย เออพวกนี้มันน่าจะดักกันด้วย ขอบคุณเบนซ์ด้วยนะครับ ไอ้พวกนี้มันน่าจะดักกันอะจนหมู่บ้านเหนือฟาร์มไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย เห็นไหมมันมีคนดักอยู่เวลาผมเข้ามาตอนนั้นเห็นปะมันก็มีคนดักอยู่นะ เขาเกิดมาแป๊บเดียว เวลาตายก็เกิดแป๊บเดียว อืม เนี่ยพวกเรา เฮ้ย อันนี้ใครเนี่ย ฮัลโหลมานี่หน่อยมานี่หน่อย เฮ้ยอย่าเพิ่งตีแป๊บนึงพวกเดียวกัน
อ่า อ่าอ่าอ่า
มารักษาหน่อยรักษาหน่อย
หน้าตาคุ้นคุ้น
เออรักษาให้หน่อย
หน้าตาคุ้นคุ้น
รักษาให้หน่อยรักษาหน่อยนี่นี่นี่
มีแค่อันนี้ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียกไอเดี๋ยวไปเรียกยศหนึ่งมาอันนี้
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ก็ไม่ยศหนึ่งเหรอ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ยศศูนย์
กระโดดหน่อยกระโดดทีนึง
นี่นี่นี่อันนี้ยศ
สัตว์ตีหัวกูซะหยุบเลยเฮียเมื่อกี้เนี่ย
กระโดดไม่ได้
อันนั้นใครวะน่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
ฮัลโหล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 ฮิวฮิวให้หน่อยฮิวให้หน่อย
ฮัลโหล อันนี้ใครอ่ะ
ฮิวให้หน่อย
ปล่อยปล่อยก่อน
ฮิวให้คนนี้หน่อย
ฮะ
เอายาไปให้
เลขอะไรเลขอะไร
หกเก้า
กูจะจำพวกมึงไว้กูเจอกูจะไม่ทำอะไรหิวหน่อยฝั่งหิวหน่อยหิวใหญ่หิวใหญ่
นี่ฮิวฮิวให้นี่หน่อย
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนให้เอายาไปเลขอะไร
เฮ้ยฮัลโหล เดี๋ยวฮิวฮิวฮิวเสร็จฆ่าเลยนะฆ่าเลยนะ
เลขอะไรเลขอะไร
เลขหกเก้าครับ
อุ้ย เชื่อแม่งกบฏ
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อน เรียบร้อ
ลายนักนะ
ย
ลายนักนะ
ก็ไม่เท่าไหร่อะน้อง
อื้อ
เฮ้ยไอ้นั่นบอกให้จัดการอะโทษทีว่ะ ไอ้นั่นมันบอกให้ฆ่า ไอ้คนฝั่งนั้นอะไอ้เมื่อกี้เนี่ย มันชื่ออะไรไม่รู้อะจำชื่อไม่ได้ มันบอกให้ฆ่านายทิ้งอะ เราก็ไม่ตั้งใจ
ชุบได้ป่ะ
ต้องไปชุบไอ้นั่นน่ะเด็กเขาให้ไปชุบไอ้นั่นก่อนอะ
เอา
ไปที่มีคนยิงมาสองคน
ผมก่อนก็ได้
ต้องไปชุบไอ้นั่นก่อน เฮ้ยมึงติดหนี้ชีวิตกูครั้งหนึ่งนะกูจะช่วยมึงขึ้นมา
โอ้โห ไม่ได้ไม่ต้องขอไม่ไม่ได้ขอ
กูจะช่วยมึงติดหนี้กูแล้วนะไอ้หนู
ไม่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 
มึงชื่ออะไร
ลุกไม่ได้สัญญาสัญญาว่าจะตีหัวทิ้ง
มึงชื่ออะไร
ฮะ
มึงชื่ออะไร
บอกไม่ได้
เอาเด้ๆชื่ออะไร
ผมเลยกุ๊กกุ๊ก
อ่าเลยก็กุ๊กมึงเป็นหนี้ชีวิตกูแล้วหนึ่งครั้ง
ไม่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 ผมจะฆ่าคนทิ้ง เหลี่ยมมาสองรอบแล้วเราอ่ะ
เฮ้ยแต่กูช่วยมึงนะ กูต้องฆ่าไง ไม่ได้ตะกี้มีคนมาดูอยู่กูช่วยมึงเนี่ยช่วยมึงเนี่ยรู้ปะเนี่ย
โอ้ แห่
กูเสียหายไหมเนี่ยเออ
ไอ้นั่นหมู่บ้านเดียวกัน
แต่ไม่แต่ว่ามันไอ้นี่ไม่ได้ไปไปแล้ว
เอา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  เอาลงก่อน
เอาขึ้นมา
อ่ะอ่ะ
เออแล้วเจอกันน้องชาย เอาเลยกุ๊กกุ๊ก เลยกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก เหี้ยไอ้เนี่ยน่ารักว่ะชอบว่ะผมชอบไอ้นั่นว่ะไอ้นั่นอ่ะผมชอบสัสๆเลยว่ะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวซื้อตัวมาชอบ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 ผมชอบผมชอบผมชอบมันผมชอบมันผมชอบมัน ผมชอบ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 นะผมชอบไอ้เด็กนี่ผ่านละ เดี๋ยวเอาเอามันเข้าจันทร์อังคาร มันกวนตีนเนี่ย เราพอจะวิ่งกลับบ้านได้ป่าวะ น่าจะไหวอยู่น่าจะไหวอยู่น่าจะไหวอยู่ มันไม่ได้กล้าเล่นหรอกมันกวนตีน มันกวนตีนมันกวนตีน มันฮามันฮาไม่มันมันเล่นคือมันไม่ได้กวนตีนแบบนั้นมันกวนตีนแบบ ยังไงอะมันไม่ได้กวนตีนแบบคุยอะไรประมาณเนี้ยมันกวนตีนแบบรู้ขอบเขตในการกวนตีนไง ไม่เหมือนไอเด็กเวรไง ไม่เหมือนไม่เหมือน มันจะมีกวนตีนคนละอย่าง ถ้าวิ่งเหรอมันก็ท่าวิ่งแล้วไม่ใช่เหรอ มีคนดักฆ่ากูไหมเนี่ย คงไม่มีหรอกนะ อย่าฆ่าผมเลยผม friendly ผม friendly ผม friendly ผมจะกลับไปกินอาหาร วันนี้ต้องกลับบ้านไปนอน เมียเรียกไปนอนแล้ว นอกนั้นจะไม่ได้เงินเดือน น่างั้นกูต้องขโมยกระปุกออมสินลูกแล้วแหละ พักก่อน เหมือนได้ยินเสียงตีนตามมา มันเสียงอะไรแก๊กๆวะเฮ้ยใครตามหลังกูมามึงล่องหนเหรอไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้จริงมันก็โผล่ตัวมาสิวะ ไอ้ใช้วิชาล่องหนเซ่ คือการผมจะบอกให้การเรามาที่แบบ โซโล่แบบเนี้ย คือมันมันคือมันคล่องอ่ะเขาเรียกว่าคล่องตัว เนี่ยเนี่ยคล่องคล่องตัวมาก เวลาฟาร์มหรือว่าอะไรเนี่ยเราเก็บสี่เก็บห้าอะไรประมาณนี้เราคล่องตัว สองคนแข็งแกร่งครับผม หนึ่งคนคล่องตัว สามคนก็โอเคสี่คนเริ่มไม่ไหวละ ห้าคนเริ่มมั่ว หกคนเริ่ม เริ่มมั่วตัว แปดเก้าสิบเละ ไปกับไอ้สมชายกูบอกเลยเละ โอ้ยเดินมาอย่างเท่เลยเดินมาด้านหลังสมชายเดินด้านหลัง กูเดินเดินด้านหน้า สัตว์เอ้ยสมชายวิ่งหายจ้อยเลยเฮียโดนเสือแดกเข้าป่าไอ้สัตว์ <laughs> กูบอกให้นะเว้ย แม่ทัพ มึงต้องนำจริงๆมึงเคยดูหนัง สงครามยุคเก่าไหมยุคแบบสปาร์ตันน่ะแม่ทัพนำเว้ย เออ มึงต้องนำอย่าเดินตามหลัง ไม่ได้ มันต้องเดินนำหน้าเว้ย แม่ทัพจะไม่เดินนำหลัง ทำตัวเป็นลุงแถวบ้านกูเลยไอ้สัตว์ แม่ทัพอ่ะมันเดินนำหน้า เคยเห็นไหมขี่ม้า แม่ทัพขี่ม้าเหมือนในหนังอ่ะวิ่งทะลุข้าศึกไปอ่ะ ไม่มีคนว่ะ ข้างหน้า เคยไม่เคยดูสามร้อยเหรอ ประมาณนั้นอ่ะสปาร์ตันอ่ะ เราต้องนำหน้าเราต้องนำหน้า เราแค่เปิดทาง มีคนวิ่งหนีผมว่ะ วิ่งหนีไปไหนแล้ววะ โอ้ยแก๊งเหนืออะไรเนี่ยเจอคนเดียววิ่งหนีเนี่ยไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว ถ้าใครวิ่งหนีกูจะเฆี่ยนให้เลยสัตว์แก๊งเหนือเนี่ย ต้องวิ่งใส่ถึงวะ เดี๋ยวกูจับตัวได้กูจะมาเฆี่ยนสักร้อยที สามร้อย ฝั่งร้ายนำหลังใช่ไม่ได้ไม่ได้ครับมันเป็นฝั่งร้ายวะน่ะ ในแก๊งไหนวะ เฮ้ยแก๊งไหนอะ ฮัลโหล
ครับผม
แก๊งไหนเนี่ย
อยู่เหนือครับ
เหนือ
ครับผม
มีอาหารปะ
ไม่มีเลยครับ
พี่กลับมาแล้วพี่กลับมาแล้วพี่กลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับ
เฮ้ย ลุง
อะไร
สวัสดีครับ
เออกูไปทำงานมา อาหารอาหารจ้า
ดิวส้นตีนเนี่ยเดี๋ยวว่าไปเจอคนใต้ว่าจะบวกด้วย
ไอ้เต๊กูยิงไปเจ็ดตัวเลย
ว่าไงลุง ใช่หรอ
ได้ของมาเต็มเลยใส่ตู้แป๊บนึง
โคตรเฟี้ยวเลยเชี่ยวว่าเจอคนตามมาด้วยว่าของเต็มตัวเลยไม่รู้ใครวิ่งตามมาจากข้างบนปั๊มบนน่ะ
กูเอาข้าวมาร้อยอัน
อย่างโลกเลยใช่หรอนี่ไงก็บอกแล้วไง สุดยอดลุงเราไม่อดตายแล้วพวกโออดตายอ่ะอดตายคิดดูดิฟาร์มผีจนตายอ่ะ จนตายแล้วต้องยอมเกิดไม่มีอาหารแดกอ่ะลุงคิดดู ชีวิตมันโคตรอนาถเลย
ไอเต๋ไปต่อเร็วไอ้คิวกูเก็บได้เยอะมากพวกไอ้หมานฟาร์มอยู่ข้างล่างตรงโรงพยาบาลอะกูยิงตายห่าหมดเลย
ไปดิไปดิไปดิ ไปดิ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 
ลุงข้าวที่ลุงให้มาผมข้าวเป็นอาหารหมดแล้วนะ
เอาเลยครับไปแบ่งจ่ายกันเลยครับผมจัดการกันเองเลย
อาหารหมดแล้ว เชี่ยเกือบตายอ่ะ
ไอ้ตีกูเอา med kit กาที่ขาหักมาอันนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวกันไว้
โอเคโอเคนั่นเลย
เพราะมันเปลือง
ไม่รู้อ่ะบ้านบ้านใต้ดักหรือเปล่าไม่รู้วิ่งตามว่ามา
ตีมึงควรมีมึงควรมีปืนว่ะ จริงๆไม่
ไม่ไม่เอามันมันมีปืนได้ไงมันขับไม่ได้มันขับไม่ได้
มึง มี
ไม่มันตีแตกลุงแต่เกี้ยเนี่ยของคราฟอะตัวได้มาปืนตีหนึ่งทีเลยอะแต่แตกแน่นอน มึงจะตีปะล่ะ
ไม่ตีไม่เอากูให้คนอื่นก่อนเลยมันมันใช้กันได้มันแบ่งกันใช้ได้
ตีได้นะ เออนั่นแหละ ไม่ใช่ ไม่มันกรีดได้ไงเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
โอ้แต่โอ้ไม่รู้ว่าดวงใครดวงดีว่าดวงไม่ดี
กูตีอาวุธในซีซั่นก่อนสองร้อยครั้งอ่ะ
<laughs>
อย่าเลยปะ
ไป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 
ไอ้ตีมึงต้องมึงต้องแต่งตัวแบบกูมึงดูดิ
พร้อมพร้อม จะไปเอาตังค์จากไหนมาแต่งแล้ว นี่โอใส่หมวกเบลเล่มาโอไปแต่งมาเหมือนกันโอแต่ว่าใส่หมวกเบลเล่
มึงควรมีปืนนะไอ้เหี้ยถ้ามึงมีปืนมึงได้หมดอ่ะจริงๆมึงได้หมดจริงๆอีธานก็อีธานเลยกูกล้าพูดจากปากเลยจริงๆพรพรสวรรค์มึงสูงกว่าพวกกู
ใช่เหรอ ใช่เหรอ โอ้
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงน้องเรื่องจริง
ย แล้วแปลกๆละ แล้วแปลกๆละ
อันนี้ไม่ชมอันนี้ไม่ได้ชมอันนี้คือเรื่องจริงไอ้ตีกูพูดอยู่ อันนี้ โอ ซี เลยไอ้สัตว์
เออ เชื่อ
มึงต้องมีไอ้เหี้ยมึงต้องมีจริง
มันไม่มีให้ทำยังไงแล้วเอา
ๆมึงไม่เอาตั้งแต่ทีแรกอะไอ้เหี้ย
นี่ก็พูด เออ
ทีแรกมึงเอาได้มึงไม่เอาไอ้สัตว์
เชื่อใจเต้นรัวตะเกีย แขกของอย่างเยอะ เหล็กหายี่สิบสามสิบอันน่ะ
โอ้อย่างมันเลยกูมีเพื่อนต้องเยอะ
หมายถึงเพื่อนฝั่งเหนือ
เออกูมีเพื่อนฝั่งเหนือกูกูกูไอ้นั่นไงกูจะตายแล้วกูให้ไอ้ฝั่งเหนือช่วยกูแล้วกูยิงทิ้งตายห่าหมดเลย
ฮะ เพื่อ
ฮะ ก็ไม่รู้อ่ะ กูให้มาช่วยแล้วกูก็ยิงแม่งเลยสัตว์
โอ้ ว่าว่าต้องเป็นรายต่อไปวะ
ไม่มีไม่มีกูไม่ทรยศหมู่บ้านเดียวกัน ถ้ามึงอยู่
อ่ะแล้วตะกี้บ้านเหนือลุงบอกบ้านเหนือ
ไม่ใช่บ้านใต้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 
อ๋อ
คนในบ้านใต้กูให้มันช่วยกูไง
คือมันไม่รู้เหรอว่าเป็นลุงอ่ะ
ไม่มันรู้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  มันรู้
แต่มันรู้แล้วมันก็ช่วย
ใช่มันช่วยกูยิงแม่งเลยสัตว์
<laughs> คงแค้นแล้วล่ะกำหมัดแล้วล่ะแต่ได้พร้อมสาวแล้วล่ะ
ไม่ไม่ไม่มันมันติดหนี้ชีวิตกูหนึ่งครั้งด้วยไอคนที่กูโดนยิงตายอ่ะ กูอุ้มมันไปช่วย
อ๋อติดได้เฉย
ของมันเองอ่ะ
อ๋ออ๋อโอเค
ก็เลยช่วยมันหนึ่งครั้งมันเลยเป็นหนี้ชีวิตกูหนึ่งครั้ง
โอเค อ่ะ <laughs> เขาต้องยอมรับใช่ไหมว่าเขาเป็นหนี้ชีวิตลุงอ่ะ
ใช่ ใช่เขาต้องยอมรับแต่จะลูกผู้ชายอ่ะ